ตามใจกับคำขอร้องมาอีกตอนหนึ่งสำหรับมีมจากเสียงประชาชนตอนนึงแล้วกันครับ กับมีมนี้มีมที่มีที่มามาจากอินฟลูเอนเซอร์บนโลกอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน แล้วก็ทำอะไรสักอย่างจนได้คะแนนตอบรับจากแฟนๆเกิดเป็นมีมที่ล้อกันนี่แหละครับ ก่อนรับชมต่อพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมา ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
Virus.
Ophtus แว่นตาเกมมิ่งคุณภาพ top tier ทรวดทรงดีไซน์สำหรับเกมเมอร์โดยแท้จริง น้ำหนักดุจไม่ได้ใส่รังสรรค์ด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม ด้วยดีไซน์ให้คุณเลือกตามใจพร้อมกับเลนส์สุดล้ำ อย่าง Retina X Clear และ Amber ฝุ่นและไอน้ำไม่เกาะป้องกันรอยขีดข่วนแสงสีฟ้าไม่มากวน ควบคู่ด้วย Ophtus Eye Test Lab บริการวัดสายตาด้วยผู้เชี่ยวชาญนักทัศนมาตร แล้วอย่าลืมใช้โค้ด calldamanny รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทจากทางร้าน รับประกันความพึงพอใจและอย่าลืมไปเยี่ยมชมตัวอย่างของแว่น Ophtus ได้แล้วที่สยามสแควร์ซอย ห้า อาจจะได้เจอกับตาเฒ่าแมนสายตาสั้นที่นั่นก็ได้แล้วแวะกันไปนะครับสำหรับ Ophtus วันนี้มาทำความรู้จักกับอินฟลูเอนเซอร์อีกคนหนึ่งกันครับ กับ Cr1TiKaL หรือ Charles White จูเนียร์ เจ้าของช่องวิดีโอเกม Commentary หรือช่องวิจารณ์พร้อมวิดีโอเกมที่มีชื่อว่า Penguinz ศูนย์ เจ้าของน้ำเสียงต่ำนิ่ง นิ่มไม่ค่อยสนอะไร อีกทั้งเป็นช่องที่อิงตามฉบับความเป็น Commentary คือวิจารณ์ตรงๆ แล้วก็ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายไปเลย ชาลส์นั้นเริ่มต้นทำวิดีโอจากปี สองพันเจ็ด บนเว็บไซต์ YouTube ช่วงเวลาแห่งความเรียบง่ายเขาได้ผลิตวิดีโอสไตล์ จี เอ็ม วี หรือ Game Music Video บ้างก็มีวิดีโอแนว Let's Play บางครั้ง ครั้งหนึ่งเขาเองก็เคยปรากฏที่ justin dot ที วี และไลฟ์สตรีมบนเว็บไซต์นั้นบ่อยครั้ง จนต่อมาในปี สองพันเก้า ชาลส์เองได้ปรากฏตัวบน YouTube เป็นหลัก แถมยังเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่เป็นที่เคารพและพูดถึงในเชิงของอารมณ์ขันเป็นส่วนใหญ่ เมื่อชื่อเสียงดังขึ้นเขาเริ่มเป็นที่รู้จัก และไว้ตัดสินใจเปิดเผยใบหน้าของเขาในปี สองพันสิบห้า ภายใต้ Snapchat ที่ชื่อว่า Big Moist จากนั้นเขาก็ดำเนินตามวิถีของยูทูบเบอร์ภายใต้ชื่อตั้งแต่ Moist Cr1TiKaL Big Moist Cr1TiKaL มีรายการออกมาตั้งมากมายตั้งแต่ The Moist Meter ที่เป็นการรีวิวสื่อทั้งหลายทั้งปวงพร้อมความเห็นของไว้เป็นหลักแถมจัดหนักจัดเต็มซะด้วย และการพูดถึงประเด็นบนอินเทอร์เน็ตน้อยใหญ่ไปเรื่อย แถมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เขาก็ได้มีทีม e-sport ที่ชื่อว่า Moist Esport แล้วก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ครับ ทีนี้ Cr1TiKaL ชายหน้านิ่งคนนี้ก็ได้รับการล้อเลียนอย่างไร ในเมื่อการมีอยู่มันแทบจะไม่เกี่ยวอะไรเลย เรื่องมันมีอยู่ว่าวิดีโอที่ Penguinz ศูนย์ ได้อัปโหลดในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันยี่สิบ ชื่อว่า The Worst Toy Ever Made วิดีโอมันก็เป็นการวิจารณ์ของเล่นที่ขี้ได้นะครับ คือผมดูแล้วก็รู้สึกว่าของเล่นมันน่าจะออกแบบง่ายๆ ไม่น่ายุ่งยาก ไม่น่าซ้ำซ้อน แต่ทำไมทำไมถึงได้กลายเป็นของเล่นที่ออกมาในรูปแบบ ม้าน้อยที่ขี้ได้ครับ เอ้ยแต่ผมจำพวงกุญแจวัวอื้อได้อยู่นะ ในสมัยก่อนที่มันบีบจะวัวออกมาแล้วก็อื้อออกมาแล้วบีบ พอปล่อยมันก็เข้าไปก็นั่นแหละครับ ในวิดีโอนั้นเวลาที่ สามจุดห้าสี่ Cr1TiKaL ได้กรีดร้องออกมาแสดงความดีใจแบบประชดประชัน ซึ่งหลุดจากคาแรคเตอร์นิ่งๆของเขาไปเลย
Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo! We're making a unicorn take a shit. Woo!
และแฟนๆที่ตามมาก็น่าจะรู้ว่าไม่บ่อยครับที่จะได้เห็นภาพแบบนี้ จุดของความสนุกก็เลยมาถึง ภาพของ Penguinz ที่วีดไว้กระตู้วูอย่างมีความสุขนั้นเป็นที่จดจำและถูกเอาไปล้อเลียนกันอย่างบ้าคลั่งในช่วงเวลาอันสั้น โดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นคลิปวิดีโอแนว exploitable ตัวสั้นๆ เอาไปตัดต่อโน่นนี่ได้ ตามสไตล์ของสังคมแพลตฟอร์มวิดีโอตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ มาจากคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ชื่อว่า Chromastone สิบ ได้จับโมเมนต์ของ Penguinz มาเล่นกับเสียงซอมบี้ของเกม Call of Duty แล้วก็โพสต์ลง Twitter ของเขาในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบ ความนิยมมันก็พุ่งแบบฉุดไม่อยู่แล้วครับ ภาพดังกล่าวถูกเอาไปเผยแพร่ต่อไปถึงใน iFunny ในเดือนตุลาคม ขับเคลื่อนกลายเป็นปัจจัยในวันที่ เจ็ด ตุลาคมผู้ใช้ Twitter Dizzy Flama แบ่งปันภาพของ Penguinz ในรูปแบบของ Template Green Screen เอามาแจกให้ได้ใช้กันฟรี แต่ความนิยมในตัว Penguinz มันยังไม่หยุดแค่นั้นครับ ด้วยความที่ว่า Penguinz เองเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงจึงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลย แล้วก็โดนล้อเลียนทั่วโลกเหมือนกัน เมื่อผู้ใช้ YouTube ชื่อว่าชาโลลู คือชาโลลูเองเนี่ยเป็นชาวปอร์โตริโกได้อัปโหลดวิดีโอของเขา ในเสื้อผ้าหน้าตาทรงผมหนวดเคราและก็น้ำเสียงที่อิงมาจากชาลส์ไวท์จูเนียร์เลยครับ อ้อแล้วก็ไม่ลืมที่จะส่งเสียง Woo Baby ออกมา
Puertorriqueño. Nada más quería decirle que me acabo de cagar el culo. Woo! Yeah, baby!
วิดีโอนี้ถูกอัปโหลดในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมเท่านั้นแหละครับ วันต่อมาหลังจากที่ Penguinz เป็นที่นิยม จากมีมตามที่กล่าวไปแล้วก็ได้โพสต์วิดีโอที่ชื่อว่า The Internet Found My Brother เขามาเพื่อวิพากษ์วิจารณ์ความน่ารักน่าชังและความเหมือนของชาโลลู เช่นเดียวกันกับโปรเจกต์ของ Les Enfants Terribles เราไม่มีทางรู้ได้ว่าตัวโคลนมันมีมากเท่าไหร่ ในวันที่ สิบสอง นั้นผู้ใช้ YouTube ด้วยกรรม Drop That Could ได้โพสต์วิดีโอของเขาในชื่อว่า Arab Moist Cr1tikal ซึ่งแน่นอนว่าเขามากับรูปลักษณ์ของ Penguinz ตามมาด้วยผู้ใช้ TikTok Slim Scum ที่เหมือนเข้าไปอีกครับ แถมในเดือนพฤศจิกายนเอง Liquid Penguinz ก็โผล่มาเรื่อยๆตั้งแต่วันที่ สิบ เวอร์ชันฟิลิปปินส์แล้วก็รวบยอดไปที่วันที่ สิบแปด ผู้ใช้ YouTube
開こう、かいとけ。
รวมการปรากฏตัวของเหล่า Cr1tikal จนโผล่มาจนนับไม่ไหว ขนาดวันที่ สิบเก้า Penguinz ก็ทำวิดีโอเรื่องนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แต่หารู้ไหมว่าจักรวาลมันไม่หยุดแค่นี้ครับ ความหลากหลายของเขากระจายออกไปทั่วจนกลายเป็น Moistverse วลีสีหน้าและการแสดงอารมณ์ล้อเลียน Penguinz กลายเป็นวลีเรียกการกระทำนี้ไปเลย แต่เอาจริงๆ แล้ว Penguinz รักและชื่นชมการกระทำแบบนี้มากๆ พร้อมทั้งอิงว่าจักรวาลมาเวลยังเจ๋งได้ไม่เท่านี้เลย การล้อเลียนมุมหนึ่งของอินฟลูเอนเซอร์ในมุมที่น่ารักในช่วงเวลาอันดำมืดก็กลายเป็นสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนว่าเราโหยหาเนาะ ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร calldamanny ผู้เชี่ยวชาญด้านความติงต๊องบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ มันอ่านว่า Penguin C O หรือว่า Penguin Zero อะแล้วทำไมกูไม่เรียกว่า Cr1tikal ไปให้จบๆเลยวะ